เผยผลทดสอบ Galaxy Z Fold6 เวอร์ชันยุโรป ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เหมือนในสหรัฐ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเรื่องชิปเซตของ Galaxy Z Series เผยออกมาเยอะเลยนะครับ ว่าอาจจะใช้ชิปเซตที่ต่างกันทั้ง Exynos และ Snapdragon ในแต่ละประเทศ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่กับ Galaxy Z Fold6 ในปีนี้ครับ เพราะผลทดสอบจาก Geekbench ยืนยันว่าทั้งเครื่องสหรัฐและยุโรปจะใช้ชิปเซต Snapdragon ทั้งหมดเลยครับ โดยข้อมูลจาก Geekbench ยืนยันว่าทั้ง Galaxy Z Fold6 เวอร์ชัน US ที่มีรหัสโมเดลว่า SM-F956U และเวอร์ชันยุโรปที่มีรหัสโมเดลว่า SM-F956B จะใช้ชิปเซตเหมือนกันคือ Snapdragon 8 Gen 3 ถึงแม้ว่าผลทดสอบจะต่างกันก็ตามครับ ส่วนเรื่องของแรมรุ่นที่ทดสอบยังได้มาที่ 12 กิกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เพิ่มมาเป็น 16 กิกนะครับ ซึ่งคาดว่าระบบบริการจะอัปเดตมาเป็น One UI 6.1.1 ด้วยครับ แต่ยังเป็น Android 14 อยู่นะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็คงพอสบายใจได้ว่า Galaxy Z Fold6 ทั่วโลก ยังคงใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เหมือนกันครับ แต่เรื่องประสิทธิภาพและความสามารถด้าน AI คงทำได้ไม่แพ้ Galaxy S24 Ultra แน่นอนครับ